ข่าวด่วนครับมีการจับผู้ต้องสงสัยอายุ27คนหนึ่งที่นิวยอร์กครับว่าเอาระเบิดผูกตัวเอาไว้โดยเวณใกล้ๆกับไทม์สแควร์และนายกเทศมนตรีของนิวยอร์กบอกว่านี่เป็นความพยายามที่จะก่อการร้าย พูดถึงเวิร์ t r ทรด Center อพูดถึงนายวันวันนิวยอร์กก็เคยเป็นเป้ากางก่อการร้ายบอกว่าอย่างน้อย2 6ครั้งเนี่ยความพยายามก่อการร้ายในนิวยอร์กที่ได้สามารถที่จะสกัดกั้นโดยฝีมือของทางการของนิวยอร์กครั้งนี้วันนี้เนี่ยมีเสียงระเบิดดัง ที่บ so ริเวณใกล้ๆกับท่าเรือของนิวยอร์กตรงติดกันกับทานสแควร์นี่แหละครับแล้วก็บอกว่าจับคนร้ายได้คนหนึ่งคนร้ายคนนี้อายุ27แล้วก็เจอว่ามีการถูกระเบิดไว้กับตัวเองเตรียมพร้อมจะก่อการร้ายนิวยอร์กต่างกรุงนิวยอร์กทีเดียวครับถ้าทำสำเร็จเนี่ยก็แปลว่า จะมีการ่อบการร้ายในนิวยอร์กบริเวณใกล้ๆกับไทม์สแควร์นี่กำลังตอบคำถามครับทั้งนายุทศสมนตรีนิวยอร์กและก็นายตำรวจผู้ใหญ่ว่าบาดเจ็บสีคน เหตุการณ์นี้เกิดเช้าวันจันทร์ที่นั่นครับเวลาที่นิวยอร์กเช้าวันทำงานเลยครับแล้วก็ทำให้บาดเจ็บไปสี่คน

ขึ้นรถ <Okay, well. S 1> ไปทำงาน <I am S 1> ไปอย่างคึกคักทีเดียว ก็ล้วสอบสวันีผู้ต้องสงสัยคนนี้แหละว่ามีประวัติการก,ารก่อการร้ายมันเชื่อมโยงกับใครโดยก่อการร้ายที่ไหนอย่างไร นี่ครับท่านรู้จากนิวยอร์กก็จะเห็นวันนี่ครับที่เกิดเกิที่ท่าเรือ Penn Station Times Square อยู่ตรงนี้ครับ7:20ครับเหตุเกิตอนทุ่มอาเจ็ดโมง20เวลาที่นั่นก็ทุ่ม0บ้านเราครับ เมื่อถามพิเศษถึงผู้บัญชาการตำรวจวาเขาบอกว่า,วววาผู้ต้องสงสยัยก็มีการเอยถึงแต่ว่าไม่บอกรายละเอียด เขาพูดถึงว่าเป็น Low-Tech Device หมายถึงว่าเป็นอุปกรณ์ระเบิดที่ไม่ใช่เป็น h t e ทคเท่าไหร่เป็นชาวธรรมดาแต่ว่านี่น่ากลัวคือมันระเบิดแล้วก็มีคนบาดเจ็บไปสี่คนและเหตุนั้นเกิดรถไฟใต้ดินของนิวยอร์กด้วย you know, let's go back to work, an important message saying their attempt is to disrupt us, we will not let terrorism do this. ระเบิดที้คล้ายๆกับเป็นระเบิดที่ทำเองในบ้านแล้วก็เอามาใช้ถูกกับตัวแล้วก็ระเบิด ซีเน n อกำลังรายงานสดครับนี่คือภาพที่ตำรวจเพิ่มมาตรการรักษาความปลอดภัยบริเวณรถไฟใ,ใ,ใต้ดินใกล้ๆกับไทม์สแควร์ใครเคยไปนิวยอร์กก็รู้เพราะว่าไทม์สแควร์นั้นเป็นศูนย์กลางกลางเมืองของนิวยอร์กทีเดียวครับนี่คือภาพทางจากที่สูงจะเห็นว่า มีการติดล้อมบริเวณนั้นเพื่อที่จะสอบสวนตรวจส,สอบว่าผู้กระทําการมีผู้ที่ร่วมก่อเหตุด้วยหรือไม่ ผู้ต้องสงสัยอายุ27แล้วก็ถูกระเบิดไว้ที่รอบตัวเองนี่ครับให้ดูภาพนะครับว่าเขาถ่ายกถ้าตึกสูง, <S <S สงจะเห็นว่าจุดที่ตำรวจกำลังปิดล้อมเพื่อที่จะตรวจสอบว่าผู้ก่อการน,นั้นมีมากกว่าหนึ่งคนหรือไม่ So, people can move from the bus stations to the train stations, the subways. Um, and that's, like I said, it's very narrow. So, if he was successful, the explosion really would have rocked just this concentrated area. And the way in the Capua, as we're well discussing um, um, the details of what this bomb consisted of, they're still trying <coughs> to get to New York. Also, what struck me, Bobby, is that แล้มันก็อยู่จุดระหว่างท่าเรือกับไทม์ s แควร์นี่แหละครับบอกว่าถ้าหากผู้ก่อเหตุร้ายคนที่ทำสำเร็จแล้วก็ยุ่งแน่เพราะว่ามีผู้คนหนานแน่นมากเป็นเช้าว,วันจันทร์ของการทำงานที่น,นั่นด้วยครับ so it's took the fact that that place mean incredible Brenge it I Jackalo Much just Howard for We're break ครับนี่คือข่าวด่วนล่าสุดนะครับรายงานให้ทราบว่าขนาดนี้มีการถ่ายทอดสดจากหลายสถานีทีวีที่อเมริกาครับว่ามีการพยายามจะก่อการร้ายกลางกรุงนิวยอร์กระหว่างจุดที่เป็นศูนย์กลางหัวใจของนิวยอร์คคือไทม์สแควร์ต้นไฟใต้ดินที่วิ่งจากไทม์สแควร์เนี่ยไปสู่ที่ท่าเรือนิวยอร์กพอร์ต authority บาดเจ็บประมาณสี่คนผู้ต้องสงสัยอายุ27เชื่อว่าต้องการจะก่อเหตุร้ายทำลายทำลายหลักฐานต่างๆนานาที่อยู่บริเวณนั้นรวมไปถึงว่าอาจจะทำให้เหตุร้ายนี้รุนแรงที่จะทำให้นิวยอร์คนทั้งนิวยอร์กต้องหวาดผวากันไปเมื่อสักครู่มีการถแถลงข่าวทั้งจาก ผู้บัญชาการตำรวจของนิวยอร์กรวมไปถึงนายกเทศมนตรีซึ่งก็ยืนยันว่านี่เป็น terrorist attack ใช้คำว่าการก่อการร้ายเลยนะครับตอนแรกๆที่มีข่าวเนี่ยก็ยังนึกว่าเป็นอุบัติเหตุเฉยๆแต่ว่าตรวจสอบไปมาล่าสุดนี่ยืนยันครับว่าเป็นเหตุก่อการร้ายกลางกรุงนิวยอร์กก็แน่นอนครับถ้าผู้ต้องสงสัยคนนี้ไม่ใช่คนผิวขาว กลายเป็นคนผิวอื่นโดยเฉพาะถ้าหากเป็นคนต่างชาติแล้วก็ประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์คงจะอ้างสาเหตุที่จะหยุดยั้งไม่ให้คนต่างชาติเข้าประเทศอีกครั้งหนึ่งแต่ยังไม่มีใครรู้ครับว่าสัญชาติอะไรมีความผูกพันกับไอซิสหรือไม่อย่างไรติดตามครับเพราะว่าเรื่องนี้อาจจะนำไปสู่การปรับนโยบายของโดนัลด์ทรัมด้วยการเปิดให้คนต่างชาติ เข้าเมืองอย่างไรหรือไม่ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามครับสวัสดีครับ